สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในการแข่งขันประเภทบุคคลถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับถังซานและสหายของเขา เพราะพวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างสมบูรณ์ในตอนแรก เป้าหมายของถังซานคือการเข้าสู่ 16 คนสุดท้าย อย่างน้อยร่วมกับเหมยกงจือและเจ้าแมวหลวง มีเพียงการเข้าสู่ระดับ 16 คนสุดท้ายเท่านั้น ที่มีคุณสมบัติที่จะได้รับการยอมรับจากเผ่าพันธุ์ต่างๆในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส อย่างน้อยที่สุดสำหรับต้าเหมา มันหมายถึงการได้รับการยอมรับจากเผ่าพันธุ์ปีศาจสิงโตทองคำ และตอนนี้พวกเขาได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว ได้เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขากลายเป็นเป้าหมายของความสนใจ ของสาธารณชนโดยเฉพาะเหมยกงเจอซึ่งปัจจุบัน คือตัวเก่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการคว้าแชมป์ แม้ว่าผู้ชมจะไม่ทราบความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างต้าเหมาและพวกเขา แต่อย่างน้อยพวกเขาก็รู้ว่าถังซานเป็นคู่หูของเหมยกงจือในการแข่งขันประเภทคู่ การที่ทั้งสองเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ทั้งสองคนในการแข่งขันประเภทบุคคลหมายความว่าอย่างไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นทีมเต็งที่จะชนะการแข่งขันประเภทคู่ด้วย เราควรจะรู้ว่าก่อนที่การเริ่มต้นการแข่งขันระดับสูงนี้ ที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเป็นผู้จัด ไม่คิดว่าผู้เข้าแข่งขันคนใดจะชนะการแข่งขันประเภทบุคคลและประเภทคู่ในเวลาเดียวกัน เพราะสิ่งนี้ช่างน่าเหลือเชื่อเกินไป หากอยากจะคว้าแชมป์ทั้งสองรายการไปพร้อมๆกัน ก็ต้องลงแข่งขันทุกวันและแข็งแกร่งขนาดไหน มั่นใจไหมว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บในการแข่งขัน ผู้เข้าร่วมก็แข็งแกร่งกันทุกคน ตราบใดที่ไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแม้จะแข็งแกร่งกว่า ก็อาจไม่สามารถชนะติดต่อกันได้ หากแพ้นัดเดียวก็แพ้ไปหมด แต่ถังซานและเหมยกงจือก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้และในที่สุดก็มาถึงจุดสูงสุด ปัจจุบันดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งพวกเขาได้อีกต่อไป ช่างน่าเหลือเชื่อเหลือเกินที่สิ่งมีชีวิตคู่นี้ ซึ่งดูเหมือนเป็นมนุษย์จะสามารถถึงจุดนี้ได้ การไล่รำเทียนจี้ของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงปรากฏขึ้นอีกครั้งบนโลกใบนี้นำการแข่งขันที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์มาสู่สายตาของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสอีกครั้ง แม้ว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสจะรู้มานานแล้วว่านี่เป็นผลโดยเจตนาของราชาปีศาจนกยูงแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าลูกหลานของมันจะไปได้ไกลขนาดนี้ถังซานและต้าเหมาคนหนึ่งดูเหมือนจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้จักแต่มีสายเลือดหลายสายและอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งเป็นเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายที่รู้จักในเผ่าพันธุ์ต้องคำสาป แม้ว่าความฉลาดของพวกเขายังคงถูกบดบังโดยเหมยกงเจอในระดับหนึ่งแต่หากพวกเขาสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของการแข่งขันรายบุคคลได้พวกเขาก็ยังเป็นมหาอำนาจระดับแนวหน้าอย่างแท้จริง หลังจากการแข่งขันประเภทบุคคล มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันประเภทคู่ในวันที่สอง เมื่อการรวมกันของถังซานและเหมยกงเจ๋อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังทั้งสองแม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถังซานก็ได้รับบาดเจ็บและดูเหมือนว่าการบาดเจ็บจะไม่ร้ายแรง หลังจากจบเกมนี้ผู้ชมที่เดิมพันในตอนแรกและเดิมพันว่าพวกเขาจะกลายเป็นแชมป์คู่สุดท้ายผิดหวังอย่างมากและโอกาสของพวกเขาก็ลดลงอย่างมากสิ่งที่ทำให้ผู้ชมที่เดิมพันว่าพวกเขาจะได้รับความสิ้นหวังมากยิ่งขึ้นคือในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขันประเภทบุคคลในวันรุ่งขึ้น ถังซานละทิ้งการแข่งขันเนื่องจากอาการบาดเจ็บมากเกินไป ใช่เขาเลิกการแข่งขันกับเจ้าแมวหลวงต้าเหมาแล้วและเจ้าแมวหลวงต้าเหมาก็ก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยตรงและกลายเป็นผู้เข้าชิงคนแรกแต่ทว่าเหมยกงเจ๋อดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วยความแข็งแกร่งที่โดดเด่นของเธอ เธอเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งด้วยการไล่รำของเทียนจี้และยังเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันประเภทบุคคลอีกด้วย ทำไมต้าเหมามาที่ประตูโดยตรงและมองไปที่ถังซาน ที่เพิ่งเปิดประตูให้เขาในโรงแรมด้วยท่าทีไม่เต็มใจ แม้ว่าใบหน้าของถังซานจะดูซีดเซียวเล็กน้อยแต่ก็ดูไม่เหมือนว่าเขาไม่มีกำลังที่จะต่อสู้อย่างแน่นอน ข้าบาดเจ็บข้าก็เหนื่อยล้าเหมือนกันข้าต้องการพักผ่อน ถังซานพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าแมวหลวงต้าเหมาพูดด้วยความโกรธว่า ข้าวางแผนที่จะต่อสู้กับเจ้าอีกครั้งอย่างเปิดเผยในสนามการแข่งขันแม้ว่าข้าจะรู้ว่าข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าแต่ข้าก็ยังหวังที่จะแข่งขันกับเจ้าในสนามการแข่งขันเพื่อดูว่าข้าเก่งแค่ไหนแล้วทำไมเจ้าถึงเลือกที่จะยอมแพ้เจ้าทำไมไม่ต่อสู้และเอาชนะข้าและไปพบเธอในรอบชิงชนะเลิศ ถังซานเชิญมันให้นั่งลงในห้องนั่งเล่นก่อนและพูดต่อว่าเจ้าอย่าเพิ่งโกรธเราจะต่อสู้เมื่อไหร่ก็ได้เราจะฝึกฝนเมื่อไหร่ก็ได้และเราจะทำการซ้อมต่อกันสองคนเมื่อไหร่ก็ได้นอกจากนี้หลังจากการแข่งขันมาหลายวันข้าก็เหนื่อยล้าเต็มทน ข้ามีอาการบาดเจ็บที่ซ่อนอยู่ในนัดที่แล้วกับเมืองเต้ข้าต้องการที่จะพักผ่อน เป็นวันที่ดีในการที่ข้าจะพักฟื้นเจ้าคิดว่าการเอาชนะเหมิงเต้ในวันนั้นมันง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงครึ่งหนึ่งและเทศครึ่งหนึ่งการต่อสู้กับเหมิงเต้เป็นการใช้พลังจิตของถังซานอย่างมากและเจตจำนงอันเป็นพระเจ้าที่สามารถกระตุ้นดาบศักดิ์สิทธิ์เทพอสุราได้ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อเหมยกงจือเท่านั้นแต่ยังสามารถปรับแต่งและขัดเกลาพลังจิตสำนึกของเขาเพิ่มเติมได้อีกในระดับหนึ่ง เจ้าแมวหลวงต้าเหมายังคงไม่เต็มใจเล็กน้อยและอยากจะพูดอย่างอื่นแต่เขาก็ได้ยินถังซานพูดต่อว่าเดิมทีข้าและเจ้าควรจะร่วมมือในการแข่งขันประเภทคู่แต่ข้าให้ความสำคัญเรื่องผู้หญิงมากกว่าเพื่อนในเรื่องนี้ข้าขอโทษเจ้าจริงๆพี่ชายเพราะฉะนั้นในการแข่งขันประเภทบุคคลข้าก็ไม่กล้าที่จะแข่งขันกับเจ้าในสนาม เมื่อเห็นรอยยิ้มและท่าทางผ่อนคลายบนใบหน้าของถังซานเจ้าแมวหลวงต้าเหมาก็พูดด้วยความโกรธว่าแต่ทว่ามันไม่ดีสำหรับเจ้าที่จะทำแบบนี้สุขภาพของเจ้าตอนนี้ดีขึ้นไหม ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่าไม่ต้องกังวล มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันประเภทคู่ในวันพรุ่งนี้ เขาได้เริ่มที่จะยกเลิกการแข่งขันประเภทบุคคล ซึ่งเป็นการตัดสินใจโดยเจตนา เหตุผลสำคัญที่สุดคือสิ่งที่เขาบอกกับเจ้าแมวหลวงจริงๆแล้วเขาคิดไว้แล้วว่าถ้าเขาเจอกับต้าเหมาในเกมเขาจะยอมแพ้ สมัครแข่งขันประเภทคู่สัญญาว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแต่ถังซานเองก็ไม่สามารถแสร้งทำเป็นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเขาจึงต้องแสดงทัศนคติของเขา นอกจากนี้เขายังขอให้จางเฮาซวนติดต่อองค์กรไถ่ถอนอย่างลับๆและใช้โอกาสนี้สร้างรายได้มหาศาล สถานการณ์ทางการเงินขององค์กรไถ่ถอนนั้นไม่ค่อยดีนักไม่เช่นนั้นคงไม่โลภในการก่อตั้งมาก่อน ถังซานขอให้จางเฮาซวนบอกกับองค์กรไถ่ถอนว่าเขาจะยอมแพ้ในการต่อสู้กับเจ้าแมวหลวงประกอบกับอาการบาดเจ็บสาหัสในนัดที่แล้วทำให้เขายอมแพ้ในนัดนี้ใน2วันที่ผ่านมาโอกาสของเขาและเหมยกงเจอที่ชนะการแข่งขันประเภทคู่จะลดลง ด้วยความช่วยเหลือของเกมไม่กี่เกมเหล่านี้ตราบใดที่องค์กรทำการเดิมพันและทำทุกอย่างอย่างถูกต้องก็จะหาเงินได้มากมายอย่างแน่นอนไม่ว่าจะอ่อนแอเพียงใดก็ตามองค์กรไถ่ถอนสามารถนำพามนุษยชาติให้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงหลายปีและยังคงมีภูมิหลังอยู่บ้างก็เพียงพอที่จะดำเนินการโดยไม่มีใครสังเกตเห็น เผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นทรงพลังและมั่งคั่งดังนั้นการได้รับโอกาสสร้างโชคลาภจึงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับองค์กรไถ่ถอนอย่างแน่นอนดังนั้นอาการบาดเจ็บและการยอมจำนนอย่างกระทันหันของเขาจึงมีจุดประสงค์หลายประการตราบใดที่เขาและเหมยกงจือสามารถชนะการแข่งขันประเภทบุคคลได้ก็เพียงพอแล้วที่จะช่วยให้เธอสร้างชื่อเสียงในฐานะอัจฉริยะอันดับหนึ่งของคนรุ่นใหม่ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเหมยกงจือในการควบคุมเผ่าพันธุ์นกยุงปีศาจ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและแสงศักดิ์สิทธิ์จางๆ ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน เขาตบไหล่ต้าเหมาและพูดว่า เจ้าเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับรอบชิงชนะเลิศตอนนี้เสี่ยวเหมยมีความก้าวหน้าอย่างมากในทุกวันนี้เธอมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับอวกาศความเข้าใจในคุณลักษณะนั้นลึกซึ้งและมากที่สุดมีความก้าวหน้าอย่างมากเมื่อเร็วๆนี้และโดยพื้นฐานแล้วทั้งสองสายเลือดได้มาถึงจุดที่สามารถผสมผสานและใช้ร่วมกันได้ เจตนาฆ่าของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวนั้นก็สูงกว่าเทพแห่งความตายของเจ้าเสียอีกถ้าเสี่ยวเหมยเข้าใจมันมากแค่ไหนก็ต้องระวังถ้าเจอเธอเจ้าแมวหลวงต้าเหมาเหลือบมองเขาและพูดตะคอกว่าเอาละเอาละตกลงข้าจะกลับแล้วดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะข้าจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนหลังจากการแข่งขันข้าจะต้องต่อสู้กับเจ้าอย่างแน่นอนถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าแต่ทว่าหลังจากการแข่งขันครั้งนี้เชื่อหรือไม่ราชาสิงโตทองคำจะช่วยให้เจ้าทะลุผ่านไปสู่ระดับเทพและเจ้าก็มาถึงจุดสูงสุดของระดับที่9แล้วเจ้าจะต้องฝึกฝนและทะลวงผ่านได้อย่างแน่นอน ข้าจะต่อสู้กับเจ้าได้อย่างไรหลังจากที่เจ้าทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพแล้ว เจ้าแมวหลวงต้าเหมากระพริบตาราวกับว่าเป็นเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ควรจะบุกทะลวงให้ถึงระดับเทพโดยเร็วที่สุดด้วยความสามารถของเจ้าเจ้าควรจะทะลุผ่านได้ตลอดเวลาระดับเทพไม่เป็นปัญหาสำหรับเจ้าอย่างแน่นอนในสายตาของมันถังซานเป็นเหมือนสารานุกรมที่ครอบคลุมเป็นการดำรงอยู่ที่แทบจะมีอำนาจทุกอย่างถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า ถ้ามันง่ายขนาดนั้นถ้าข้าต้องการไปถึงระดับเทพข้าจะเผชิญกับความยากลำบากที่เจ้าไม่อาจจะจินตนาการได้ เจ้าควรจะรู้ได้ว่าข้ามีหลายสายเลือดมันอาจจะดูดีมากและมีประโยชน์แต่จริงแล้วมันจะลำบากมากเมื่อข้าอยากจะเป็นพระเจ้าแต่ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดสิ่งที่เขาไม่ได้พูดก็คือแม้ว่ามันจะยากมากที่จะกลายเป็นเทพตราบใดที่เขาสามารถทะลุธรณีประตูนั้นได้เขาจะเริ่มไปถึงจุดสูงสุดของอีกระดับหนึ่งบรรลุความแข็งแกร่งที่มากขึ้น เมื่อถึงเวลานั้นมันจะไม่ใช่สิ่งที่ต้าเหมา จะตามทันได้ระดับพระเจ้าคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนความสามารถที่แท้จริง ของเขาในชีวิตก่อนหน้านี้ หลังจากส่งเจ้าแมวหลวงต้าเหมาออกไปถังซานยังคงฝึกฝนในห้องฝึกฝนต่อไป ไม่ต้องพูดถึงผลของการพักผ่อนในวันนี้ช่างดีจริงๆสงบจิตลงอีกครั้งและดูเหมือนว่าเขาจะมีจิตสำนึกพระเจ้าและพลังจิตที่อ่อนลงเล็กน้อยแต่ก็มีสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมและพื้นที่ของทะเลแห่งจิตวิญญาณก็ขยายออกไปอีกครั้งทำให้เขามีพลังจิตมากขึ้น การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้กำลังจะสิ้นสุดลง ในการแข่งขันประเภทบุคคลไม่ว่าต้าเหมาหรือเหมยกงจือจะชนะก็ถือเป็นเรื่องดี แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไปเขาและเหมยกงจือจะต้องชนะในประเภทคู่อย่างแน่นอน แม้ว่าเหมยกงจือจะจบอันดับ2ในการแข่งขันประเภทเดี่ยว และจะชนะการแข่งขันประเภทคู่ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอที่จะไปถึงจุดสูงสุดของชื่อเสียง เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็จะได้รับประโยชน์อย่างมากจากสิ่งนี้ รางวัลจะดีมากอย่างแน่นอนและจะง่ายกว่าที่จะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิด้วย ต่อไปเรามาโฟกัสการทำงานหลังจากที่กลับไปที่เมืองเคอรี ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะตายในไม่ช้าไม่เช่นนั้น เขาคงไม่อธิบายรายละเอียดให้เขาฟังในวันนั้นและครั้งนี้มีของสะสมในราชสำนักมากเกินไปจริงๆ หลังจากกลับไปแล้วก็คงต้องทำให้มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ครั้งนี้คนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสก็คือตัวของถังซานเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาชี้แจงความคิดของเขาและรู้ว่าเขาควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไป แม้ว่าสิ่งต่างๆกำลังพัฒนาอย่างเร่งด่วนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือเหมยกงเจอควบคุมเมืองเคอรี ซึ่งจะเป็นเรื่องยากมากถังซานก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นกว่าก่อนที่เขาจะมาที่นี่ ความแข็งแกร่งของเขาดีขึ้นมากในระหว่างการเดินทางไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสครั้งนี้ ตอนนี้เขาหวังว่าจะซื้อเวลาให้พวกเขามากขึ้น ตามที่ราชาปีศาจนกยูงสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีเวลาเติบโต กลับไปแล้วมีกิจกรรมให้ทำมากมายจริงๆ หากเขาให้เวลา1 ปีได้จริงๆ เขาจะต้องเตรียมการทั้งหมดและช่วยให้เหมยกงเจอไปถึงระดับเทพอย่างแน่นอน ถังซานเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิวันรุ่งขึ้น การแข่งขันประเภทคู่ยังคงดำเนินต่อไป เกมวันนี้จะเป็นช่วงเวลาตัดสินผู้เข้ารอบสุดท้าย นั่นคือรอบรองชนะเลิศที่สำคัญที่สุด ผู้ที่สามารถเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายของการแข่งขันได้นั้นแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย เช่นเดียวกับฝ่ายตรงข้ามที่ถังซานและเหมยกงจือเผชิญหน้า อาการบาดเจ็บของถังซานในการแข่งขันเมื่อวันก่อนทำให้โอกาสในการชนะการแข่งขันประเภทคู่พุ่งสูงขึ้น มันไม่ใช่ของง่ายอีกต่อไป ท้ายที่สุดการแข่งขันประเภทคู่คือการแข่งขันระหว่างคน2คน หากมีคนหนึ่งหายไปก็จะเป็น1 ต่อ 2 แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลจะบรรลุผลดีในการแข่งขันดังกล่าว ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ